อ่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนปั้มคอมเม้น Facebook นั่นเองนะครับ ทำไงนะครับมีกี่ขั้นตอนนะครับ ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้และทำตามกันได้เลย อย่างแรกเลยนะครับ เข้าไปที่ Google นะ พิมพ์เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอส นะครับ เว็บไซต์อยู่อันแรกนะครับ ให้กดคลิกเข้าไปเลยนะ อ่ะ ก็ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านได้เลยนะครับ อันนี้ แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ กรอกชื่อผู้ใช้งานไปอีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ถ้ากรอกครบทั้งสี่อย่างนี้แล้วนะครับ ก็ติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะ เพื่อทำการสมัครสมาชิกนะครับ พอสมัครแล้วก็ลงชื่อก็ใช้กันเลยนะ อันนี้คือหน้าตาเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะครับ ก็มาตรงหมวดหมู่ก่อนเลยนะ หมวดหมู่นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์เนาะ สิ้นสุดวันที่ สามสิบ เมษายนเนาะครับ อันนี้ อ่า แล้วก็มีหมวดหมู่หลักๆนะครับ จะเป็น สี่ แพลตฟอร์มหลักๆนะ Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ อ่า สี่ อย่างนี้เนาะ แล้วก็มีหมวดหมู่ออกไปอีกนะครับ ให้ทุกคนเลือกดูกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีแพลตฟอร์มต่างๆอีกนะ ก็ถูกใจไหนก็เลือกได้เลยนะครับ ผมก็มา test โปรโมชั่นวันสงกรานต์กันเลยดีกว่านะครับ อ่า แล้วก็เจอการบริการนะครับ จะเป็นเพิ่มกดไลค์นะครับ เพิ่มติดตาม อ่า เพิ่มคนเข้ากลุ่ม คอมเมนต์ แชร์โพสต์นะครับ เป็นของแพลตฟอร์ม Facebook เนาะ ส่วน TikTok จะเป็นติดตามปั๊มวิวถูกใจนะครับ Instagram ก็จะเป็นติดตามกับปั๊มถูกใจนะครับ ของ YouTube ก็มีนะครับ อันนี้ อ่า ส่วนผมก็นี่เลยนะครับ มา มา test ก่อนเลยนะ อืม ก็เป็นคอมเมนต์นะครับ อันนี้เนาะ ผมก็เลือกไปคอมเมนต์อันนี้นะครับ คนไทยนะครับ แล้วก็คำอธิบายขึ้นมานะ ให้ทุกคนนะครับ ทำการอ่านเลยนะ พอทุกคนอ่านคำอธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอหัวข้อลิงก์นะครับ ลิงก์ก็ง่ายๆเลยนะ เป็นลิงก์ อ่า โพสต์ของเรานั่นเองนะครับ กดไปที่วันที่และเวลานะครับ กด copy นะครับ แล้วกดวางได้เลยนะครับ อ๋อ อย่าลืมปรับโพสต์ของท่านนะ เป็นสาธารณะกันด้วยนะ อ่า พอเราวางแล้วนะครับ เจอหัวข้อปริมาณนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ สามสิบ นะครับ สูงสุด ห้าร้อย เนาะ ก็ สามสิบ นี่ก็คือ สามสิบ คอมเมนต์นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอทำการเมนให้ดูก่อนนะครับ ว่าประมาณไหนนะ ก็ผมได้ทำการเม้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขั้นต่ำสามสิบ คอมเมนต์นะครับ ก็จะเป็นเม้นคนไทยประมาณนี้นะ อ่ะ ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับ แต่ถ้าทุกคนจะเม้นอย่างอื่นก็มันก็จะพิมพ์ตามที่ทุกคนกำหนดเอาไว้นะครับ อ่ะ ก็ค่าบริการนะครับ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเม้นคนไทยนะครับ สามารถเอาไปทำหลายๆอย่างได้เนาะ อ่า แล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ถ้าเลือกแล้วนะ อ่ะ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ให้ทุกคนทำการรอคอมเมนต์ขึ้นได้เลยนะครับ อันนี้เนาะ อ่า ก็มีเพียงไม่กี่นาทีเองนะครับ ประมาณ สอง นาทีเองนะที่ผมทำรายการไปนะครับ ก็รวดเร็วกันมากๆเลยนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้อ่ะก็หัวข้อต่อไปกันนะครับเป็นประวัติการสั่งซื้อนะอ่าก็จะเป็นรหัสออเดอร์ด้านหน้านะครับ สถานะรอการดำเนินการที่เหลืออยู่นะครับ สามสิบ ก็คือปริมาณนั่นเองอ่าแล้วก็ตรงบริการนะครับว่าเราเลือกอะไรไปนะกับค่าบริการนะครับ กับหัวข้อลิงก์นะครับ ก็บอกเราเหมือนกันเนาะอันนี้ ก็เป็นประวัติการสั่งซื้อย้อนหลังนะครับ ก็ที่ผมซื้อไปเมื่อกี้แหละหัวข้อแรกเลยนะ อ่ะหัวข้อต่อไปนะเป็นการเติมเงิน การเติมเงินนะมีอยู่ ห้า ช่องทางนะครับ สแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet Crypto Perfect Money นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสแกนให้ดูนะครับ กรอกจำนวนเงินลงไปก่อนนะครับ กดเติมเงินได้เลย หน้าต่างสแกนขึ้นมานะ ให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยนะครับ พอสแกนแล้วจำนวนเงินของคุณนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือแบบนี้นะ ประมาณ สามสิบ วินะครับ อ่าแต่ไม่ถึงนาทีแน่นอนนะครับ ผมรับประกันนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ รวดเร็วเราไม่ต้องทำอะไรกันเลยนะอ่ะหัวข้อต่อไปนะเป็นการบริการนะครับ
การบริการตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้ทุกคนเลือกอ่ะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ทุกคนทำการดูกันเอาเองเนาะ เพราะผมจะไม่มาเจาะจงตรงนี้นะครับ เพราะว่าหัวข้อมันเยอะเกินไป ไม่งั้นคลิปวิดีโอมันก็จะยาวเกินไปนะครับ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนเลือกแล้วนะ ติ๊กดาวเอาไว้นะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดด้านขวานะครับ ให้ทำการอ่านบริการให้เรียบร้อยเลยนะครับ ถ้าอ่านครบแล้วนะครับ ก็สร้างคำสั่งซื้อได้เลย ถ้าไม่มั่นใจในการสร้างคำสั่งซื้อนะครับให้มาที่ติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะครับ จะเป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรง ช่องทาง ไลน์นะครับ จะเป็น LINE at เค เอ็ม ที เอส นะครับ ใส่แอดนำหน้าทุกครั้งนะครับที่แอดไป หรือไม่ก็จะกดลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็จะสะดวกดีกว่าเนาะ อ่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่อยากแอดไลน์หรือว่าไม่อยากติดต่อทางไลน์นะครับ ก็ให้มาตัวช่วยเหลือตรงนี้นะ จะเป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะให้ทำการตอบอยู่นะครับ ให้เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ กดส่งตัวได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้า ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดลดนะครับ หรือว่าขอยกเลิกออเดอร์นะครับ ก็สามารถทำรายการกันได้เลยนะครับ ทั้งสองอันเลยนะ ทั้งใน ไลน์ ทั้งในเว็บไซต์เลย อ่ะ ไปหัวข้อสุดท้ายกันนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อน การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ Copy ลิงก์ของคุณส่งให้เพื่อนนะ อัตราค่าแนะนำนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเพื่อนฝากยอดเติมเงินเข้าเว็บไซต์เท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากตรงนั้นเลยนะครับ อ่ะผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะทางเว็บไซต์ก็หมดแล้วนะครับ ที่ผมจะมารีวิว ผมขออนุญาตกลับไปดู อ่ะสิ่งที่เราปั๊มไว้เลยดีกว่านะครับ
อ่าคอมเมนต์ก็ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะ อ่ามันก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้มา แบบเดียวนะเมนเดียวก่อนเนาะอันนี้ ก็มันก็รวดเร็วอยู่นะครับ แต่ว่าเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแต่ผมคงต้องตัดคลิปเพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไป อ่ะสำหรับทุกคนนะครับที่อยากจะปั้มคอมเมนต์นะปั๊มผู้ติดตามปั๊มไลค์นะครับหรือว่าปั๊มคนดูไลฟ์สดนะครับของแพลตฟอร์ม Facebook หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับก็มีเหมือนกันนะครับก็ลองใช้บริการกันดูนะ เค เอ็ม เอ็ม ที เอส นะครับพิมพ์ใน Google หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้นะครับตัวสีน้ำเงินน้ำเงินนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็นี่เลยครับจบคลิปก็มีให้เพิ่มให้ดูนะครับว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งเนาะอ่ะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ